สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Eight of Cups หรือพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เลยว่าวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยเหมือนกับเพิ่งผ่านมาเดือนปีเกิดของชาวราศีมังกรหลายท่านและมีการคาบเกี่ยวด้วย ก็เลยทำนายว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเสมือนกับพลังงานของ Eight of Cups การเฉลิมฉลอง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การกระทำนะครับด้วยมือของเรา เปิดรับพลังงานใหม่ๆ เปิดรับความร่มเย็นความสุขใจเข้ามา ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เปรียบเสมือนกับดวงชะตาของผลบุญผลกุศล หรือว่าดวงชะตามีความรู้สึกความเจริญงอกงามเนี่ยเข้ามาสู่จิตใจเข้ามาสู่การเปิดรับสิ่งเหล่านั้น ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้มีพลังงานของ การเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ดวงชะตาส่งเสริมดวงนะครับ ได้รับรางวัลได้รับถ้วยได้รับสิ่งดีๆนะครับหลายๆคนจะได้รับโอกาสในเรื่องของชีวิตใหม่ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็ได้ทำนายว่าถ้าเกิดในเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักความสุขทำกิจกรรมดีๆกับคนที่เรารัก ส่วนคนที่กำลังเป็นน้ำท่วมล้นถ้วยเนี่ยร้องไห้เสียใจเจ็บปวดหรือว่า มีความทุกข์อยู่ไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับการสิ่งที่คุณเนี่ยมีพลังงานของไพ่สามไม้เท้าเข้ามา มีใครสักคนหนึ่งกำลังคิดถึงนิ่งอยู่ มองดูคุณอยู่ไกลๆสามไม้เท้าก็ทำนายว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ยเหมือนกับถือไม้เท้าไว้ในมือด้วย เขารู้ครับว่านี่คือความรัก เขารู้ว่าคุณยังคิดถึงกันและกัน เขารู้ว่าสองคนระหว่างคุณสองคนเนี่ยมีความมั่นคงความรู้สึกดีๆต่อกันมาการช่วยเหลือกันมาก่อน ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายๆท่านเนี่ย คนรักมีคนการกลับมาคิดถึงกลับมานึกถึง กลับมาแอบมองแอบส่องกลับมาสนจิตสนใจคุณช่วงนี้ นะครับ อยากจะกลับมาถึงขั้น หนึ่งถ้วย อยากจะกลับมาถึงขั้นขอความช่วยเหลือขอการดูแล กลับมาผลประโยชน์ก็มี ก็เลยทำนายว่าพลังงานของชาวราศีมังกรท่านคนที่มีปัญหาเลิกลากันไปเนี่ย คนคนนั้นรู้สึกแบบนี้ครับ ส่วนคนที่โสดนะครับ หรือว่า ดวงชะตาความรักที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสได้ทำกิจกรรมลงทุนลงงานนะครับ ทำงานกับคนที่คุณรัก มีความมั่นคงลงหลักปักฐานมากขึ้นนะครับ เป็นเกี่ยวกับการลงเสาเข็ม มีโอกาสอะไรบ้าง ซื้อรถใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ ทำอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับรากฐานการเดินทางของตัวเอง ความมั่นคงการท่องเที่ยวต่างประเทศ การงาน นะครับ การมองหางานที่ลงหลักปักฐาน หรือการที่งานของคุณในช่วงนี้โดดเด่นนะครับ เป็นปีแห่งความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง นำพาสิ่งเหล่านั้นมาให้คุณครับ พลังงานของไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Four of Swords หรือพลังงานของไพ่สีดาบ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคนรู้สึกที่เหมือนกับ ใครที่เสียใจหรือมีปัญหาความรักเนี่ย คงรู้สึกเหมือนกับสี่ดาบคือการที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะตัดสินใจที่จะพอหรือว่านิ่งหรือหยุดช่วงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดนดาบสี่ดาบอะเจอเบรกอยู่บ่อยครั้งเจอนิ่งเฉยเย็นชาอยู่บ่อยครั้งเจอทำร้ายหรือว่าบึ้งตึงพยายามแก้ไขปัญหาเท่าไหร่พยายามรักเท่าไหร่อะแต่เขาก็เหมือนกับคนที่แบบนิ่งกับเราหรือไม่สนใจแก้ปัญหาเหมือนกับเราพยายามรักอยู่ฝ่ายเดียว พยายามแก้ปัญหาหรือว่าพยายามอดทนกับเขาอยู่ฝ่ายเดียว ก็เลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรสามใบนี้เนี่ย เปรียบเสมือนกับดวงชะตาของคุณเริ่มนิ่งเริ่มหยุดเริ่มพักเริ่มกายเริ่มใจ ไปเจอความมั่นคงความสุขสิ่งดีในชีวิต นะครับการงานค่อนข้างจะโดดเด่นและหนึ่งถ้วยคือการเปิดรับความรักการมีความสุขกับคนรักการท่องเที่ยวการทำกิจกรรมดีกับคนที่คุณรัก ส่วนคนรักที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ยมีการกลับมาพอคุณนิ่ง พอคุณตัดสินใจที่จะพอหรือเหนื่อยหรือหยุดแล้วอยากจะพักและอยากจะหยุดแล้ว เขากลับมาครับ สามไม้เท้ากลับมาเลือกคุณกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอสิ่งดีๆจากคุณ แต่พลังงานของไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นพลังงานของคนรักที่อยากจะให้เขารู้ว่าหกดาบครับคุณสองคนเป็นเสมือนกับคนที่เคยแบบร่วมเดินทางกันมา แต่อยู่ก็เหมือนกับหกดาบคือพลังงานของการที่เจ็บมากอยากจะไปต่ออยากจะรักกันต่ออยากจะเดินทางต่อแต่ เหมือนกับเขาพยายามทำร้ายเราพยายามทำให้เราออกมาเหมือนเราพยายามอยู่กับเขาพยายามรักเขาแต่เหมือนกับตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย มักจะมีการทำร้ายกันด้วยคำพูด ด้วยความรู้สึกด้วยการนอกใจหรือการโกหกนั่นเอง พลังงานของไพ่เดอะมูนก็ได้ทำนายว่าคนรักของราศีมังกรหลายท่านเนี่ยจะมีการหลงผิดโดนของ ทำตัวไม่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นพลังงานของเดอะมูนหมายความว่าพอมองดวงจันทร์แล้วอ่ะ เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยนี่มันคือดวงจันทร์นะนี่มันก็คือสิ่งที่มันเหมือนกับ ยิ่งใหญ่รัก นะครับมันคือความมันคือหัวใจมันคือความรักความรู้สึกที่มีต่อกันนะ ฉะนั้นคนที่เห่าหรือว่าคนที่ทำร้ายคุณไปหรือคนที่นอกใจหรือทำสิ่งไม่ดีกับคุณไปว่า แดกดันการกระดาการกระทำที่ไม่ดี การทำกระทำที่ชั่วร้ายการพูดจาไม่ดีทำลายความรู้สึกหรือว่าการโกหกหลอกลวงนอกใจเนี่ย เดอะมูนกับไพ่หกดาบ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าเขากลับมามองเห็นดวงจันทร์น่ะมันหนีไม่พ้นน่ะเขากลับมาเห็นความรู้สึกเห็นความเข้าใจกลับมารู้สึกเลยว่าเวลาไม่มีคุณแล้วเนี่ยหรือจะเสียคุณไปหรือคุณเริ่มนิ่งเฉยเฉยเย็นชาหยุดนิ่งแล้วเนี่ย เขาก็มีการกลับมารู้สึกตัวรู้สึกผิดการกลับมาที่รู้ว่าไม่มีคุณแล้วมันเจ็บรู้ว่าไม่มีคุณแล้วเหมือนกับคนที่มันสูญเสีย เห็นไหมครับเสียใจเสียมีปัญหาในชีวิตไปเลือกสิ่งที่มันผิดไปเลือกอะไรที่มันเหมือนกับลำบากอ่ะ ผมเลยทำนายเพราะว่าพลังงานของคนรักของชาวราศีมังกรในช่วงที่มีปัญหากันไปเนี่ยหรือใครที่เลิกราคนรักไปอ่ะเขาไม่มีคุณเขาก็เจ็บเขาก็จะทุกข์เขาก็จะไปเจอปัญหานะ แต่พลังงานของชาวราศีมังกรหลายท่านไปไพ่ Two of Swords เข้ามาครับ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์วันที่หนึ่งถึงสิบห้าคุณอาจจะรู้สึกที่ตัวเองเนี่ยปิดกายปิดใจและไม่อยากจะพูดคุยหรือว่า พยายามนั่งอยู่ตรงนี้มาตลอดพยายามนั่งรู้สึกนั่งรอนั่งเจ็บนั่งเสียใจกอดเขาไว้พยายามรักษาเขาเอาไว้พยายามหาทางแก้ปัญหา แต่ถูกเขาบล็อกถูกเขาทิ้งถูกเขานิ่ง จนตัวเองรู้สึกเหมือนกับการรอคอยหรือความเจ็บปวดของเราเนี่ย เราต้องวางดาบลงแล้วอะเราต้องหยุดทำร้ายจิตใจเราต้องรักษาตัวเองเราต้องเหมือนกับทำดีกับตัวเองบ้างแหละ ฉัน Two of Swords หมายความว่าการกอดตัวเองกับความเจ็บปวดเสียใจมานาน การทนเจ็บปวดเสียใจร้องไห้มานานครับ เพราะเชื่อว่าจะรักกัน เพราะเชื่อว่าว่าในความรักความดี เชื่อมั่นว่าจะเป็นครอบครัวหรือเดินทางไปด้วยกัน ผ่านปัญหาไปด้วยกันน่ะ แต่ที่ไหนได้กลับถูกทิ้งไว้ อยู่กับปัญหากับความทุกข์ กับความเสียใจ ก็เลยเลือกที่จะเป็นไพ่ Two of Swords หมายความว่ามันอยู่ที่ว่าคุณจะกลับไปทุกข์ไหม นะครับ จะกลับไปแก้ไขหรือเปล่า จะกลับไปรักษาเยียวยาความรักความรู้สึกที่มีต่อกันอยู่หรือเปล่า หรือสองดาบไม่กลับไปแล้ว เพราะ ตอนนี้เราใส่ชุดสีขาวแล้ว เราได้ดีมีความสุขไปเริ่มต้นความรัก มีชีวิตที่ดี มีงานงานการเงิน ออกมาจากการพักกายพักใจความเจ็บความทุกข์ ไม่กลับไปแล้ว นะครับ มาดูไพ่ของสามใบนี้ของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของไพ่ Eight of Cups นะครับ หรือพลังงานของไพ่แปดถ้วย ทำนายเลยว่าคนรักของราศีมังกรที่เดินจากไปอ่ะ เวลาเขาทิ้งคุณไปเนี่ย เป็นพลังงานคนรักที่เขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกที่ทิ้งไว้อยู่แปดถ้วย ไม่คิดถึงความรักที่มีต่อกันน่ะ แต่เห็นไหมเขาก็เดินออกไปด้วยความรู้สึกที่เอาชนะ ชอบเอาชนะ การคิดว่าเหมือนกับอยู่เหนือคุณ การคิดว่าไงคุณก็เจ็บไงคุณก็รักไงคุณก็รอ ก็เลยมีพลังงานของคนรักที่จากไปเนี่ยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปี สองพันสิบแปด จะมีการกลับมาหาดวงจันทร์ จะมีการกลับมาเห่าหอน กลับมารู้สึกคิดถึง อาวรอาวรณ์ ขอความช่วยเหลือ กลับมาเหมือนกับเรียกร้องความสนใจจากคุณน่ะประมาณเนี้ย และแปดถ้วยคือการเดินกลับมาเพราะ การที่เขาชนะคุณไปหรือเดินหนีคุณไปตอนนั้นน่ะ มันเห็นความรักทิ้งเอาไว้ ก็เลยกลับมาเห็นคุณค่าเห็นความรักมากมายที่เขาสูญเสียมันไปอ่ะ ถ้าเกิดเขาเดินออกไปเนี่ย มันก็เหมือนกับทำลายความรักที่มากมายหรือทำลายความรักไปเจอปัญหา ไปเจอสิ่งไม่ดี ก็จะกลับมาเขาเรียกว่า ทั้งหมดของไพ่ชุดนี้ครับ ในเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปี สองพันสิบแปด เขาจะไปไม่รอดและเขาจะกลับมาครับ ไพ่ใบต่อมาครับ เป็นพลังงานของไพ่ เจ็ดถ้วยหรือ Seven of Cups ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เลยว่าการเปิดรับพลังงานของทางเลือก มีโชคลาภ มีทรัพย์สินเห็นไหมครับ มีบ้าน ฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นบ้านใหม่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปี สองพันสิบแปด มีโอกาสได้รับทรัพย์สินเงินทองกับผลกำไร การงานการเงินการปรับตำแหน่งนะครับ โชคลาภ นะครับ เรื่องของความรัก มีคนเข้ามาให้เราเลือก มีคนเข้ามาสนใจ มีการเปิดรับความรักดีๆเข้ามาครับ เป็นพลังงานความรักจากการพบเจอจากการทำงาน นะครับ การรู้จักการการแนะนำ การเดินทาง การติดต่อทางไกลก็มี แต่เจ็ดถ้วยคือพลังงานของความรักที่มีคนเข้ามาสนับสนุนคุณ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ชาวราศีมังกรโดดเด่นเรื่องการคนเข้ามา support พบเจอความรักที่ การสร้างบ้านอยู่ด้วยกันขึ้นบ้านใหม่ ลงหลักปักฐาน ลงเสาเข็มนะครับ และไพ่เจ็ดถ้วยคือการได้ทรัพย์สินเนี่ยเห็นไหม เงินทอง โชคลาภโดยที่ไม่คาดคิด โดยที่ไม่คาดหวัง โดยที่ไม่รู้ตัว ไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย และเจ็ดถ้วยเปรียบเสมือนกับความรักที่มาพร้อมทุกอย่างครับ แต่ต้องระวังนะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะเตือนเรื่อง พยายามเลือกให้ดี พยายามคิดให้เยอะๆ ค่อยๆเปิดใจ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งใจร้อน ไพ่ใบนี้แนะนำแบบนั้นนะครับ ไพ่ใบต่อมา เป็นพลังของไพ่สิบถ้วย ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการลงหลักปักฐานการลงเสาเข็มที่ผมบอกไปอาจจะไม่ใช่แค่เสาเข็มอย่างเดียว สิบถ้วยคือเปรียบเสมือนกับพลังงานของการสร้างครอบครัวกันนะครับลงหลักปักฐานก็เป็นเรื่องของการแต่งงาน คู่ชีวิต พบเจอความรักที่แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ พบเจอความรักแบบการสร้างครอบครัวคู่แท้นะครับฉะนั้นไพ่เจ็ดถ้วยกับสิบถ้วยใบนี้ก็ได้ทำนายว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณมีโอกาสพบเจอความรัก ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และสิบถ้วยคือการพบเจอความรักที่กลับมาคืนดีกันกลับมารักษากันกลับมาเป็นครอบครัวกันถ้าคุณยังให้โอกาสคนรักเลิกราหรือจากไปอยู่เขากลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาเห็นคุณค่าคุณ สิบถ้วย เขารู้ว่านี่คือครอบครัวเขารู้ว่านี่คือเหมือนกับ ความรักที่มันยิ่งใหญ่อะส่วนชาวราศีมังกรนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถ้าคุณโสดอยู่หรือคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย หรือดวงชะตาของคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สิบถ้วยกับเจ็ดถ้วยการมีพลังงานดีๆที่มันกำลังจะมีรางวัลใหญ่อะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา จากนี้จนเดือนถึงเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงปีนี้ จะได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้การก้าวหน้าเรื่องงานเรื่องเงินการตำแหน่งอะไรที่เราคาดหวังอะไรที่เหมือนกับไม่คาดหวังมันจะเข้ามาประมาณนี้ เขาเรียกว่าดวงมีโชคอะนะครับฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ของ The High Priestess ทำนายบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีมังกรเลยว่าสำหรับคนที่มีความเชื่อมั่นเท่านั้นนะสำหรับคนที่ยึดในเรื่องของความดีศีลธรรมอันดี นะครับความเชื่อจิตเชื่อใจหรือสิ่งที่ทำนายแล้วมันตรงกับคุณในช่วงนี้ สิ่งนี้บทสรุปครับใครที่ได้เป็นแบบนี้ใครที่ทำนายแล้วรู้สึกแบบนี้ใครที่เหมือนกับจิตใจเป็นแบบนี้ The High Priestess คุณจะได้รับพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับคนรักเข้ามาช่วยเหลือหนุนนำ The High Priestess คือนักบุญเห็นไหมครับและ การทำนายเนี้ยถ้าคุณเป็น Black Jack หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนดีคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าคุณเป็นคน bad นะครับไม่ดีเนี่ยด้านมืดด้านเลวคุณก็จะยังไม่เจอสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นไพ่ The High Priestess คือการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมังกรที่ใครก็ตามที่กำลังรู้ทุกข์ทุกข์ใจเสียใจอยู่ พยายามเหมือนกับอย่างที่บอกครับ เปิดรับสิ่งดีเลือกที่จะทำในสิ่งปัจจุบันเลือกที่จะโฟกัสสิ่งที่ดีงามความรู้สึกการใช้ชีวิต นะครับอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่มั่นคงในชีวิตเลือกในสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองเข้ามาอะไรที่มันทุกข์อะไรที่มันเสียใจที่มันเป็นสิ่งที่เลว ตัดเวรตัดกรรมตัดมันออกซะ หยุดซะ นะครับหยุดทำเลวหยุดทำชั่วซะและกลับใจนะแล้วเหมือนกับเปลี่ยนแปลงซะประมาณนั้นครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับบอกชาวราศีมังกรท่านว่า I want to be a queen ครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรท่านอยากให้คุณเนี่ยพยายามมั่นใจตัวเองพยายามเหมือนกับ เป็นเหมือนกับ I want to be a queen น่ะ เป็นเหมือนกับคนที่มีความสุขผ่านบททดสอบผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้เนี่ย มันจะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองแบบดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นคุณลองก้าวผ่านไปดูกับความทุกข์ต่างๆกับปัญหาต่างๆลองเชื่อมั่นลองทำให้ดีลองเหมือนกับ เชื่อว่าเราสามารถที่จะผ่านไปได้อะนะครับแล้วเราผ่านไปได้เมื่อไหร่เนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่ผมนายให้มันจะเป็นของคุณมันจะเกิดผลแก่คุณนั่นเองครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ